นะครับ กับบทเพลงนี้ซึ่งท่านคุ้นหูกันดี
อย่าเอาเยอะนะ อย่า
พอถึงงานบุญ
เอาหลานสาวมาเป็นนางเอกหน่อยดิหลานสาวใครนะลดา
น้องลาดา
ลดา หลานสาวแท้ๆนะเอาไปถึงหน้าขบวนเลยก็ได้จะไม่ต้องเดินไกล
บวชอยู่ข้างในใช่ไหม
สาวนครปฐม โชว์หนึ่งเพลงเร็ว ป้าจะหยิบทองป้าแทนนะเนี่ย กูได้หลายตังค์นะ
สร้างบ้านได้แล้ว
โอ้ยนี่อุ้ยอันนี้มันต้องมีทอง สวัสดียามเช้าครับดูบรรยากาศหมอกลงหนาจัดมากเลย ฝนตกมาทั้งคืนเลยครับเมื่อคืนให้ทายครับที่นี่ที่ไหนครับกำลังทำทางใหม่เลย ที่นี่ที่จังหวัดราชบุรีครับตอนแรกคิดว่ามันเป็นฝุ่นที่เขาทำถนนแต่ไม่ใช่นะคือหมอกยามเช้าครับสวยมาก นะวันนี้ผมมีแผนการเดินทางไป งานบวช อีกแล้วนะครับงานบวชทางฝั่งพ่อเป็นญาติกันนะครับก็อยู่ในโซนชนบท เลยทางเข้าซอยบ้านผมใครที่ติดตามชมมาก่อนก็รู้ว่าบ้านผมเนี่ยอยู่ที่ หนองบัวนะครับวันนี้ก็จะไปเลยหนองบัวไปทางเด่นกระต่ายนะครับแต่ทางนี้เมื่อกี้คือเหมือนฝุ่นมากดูดิ มองไม่เห็นเลยตอนนี้คืออากาศดีมากกะว่าถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวอาจจะเลยไปสวนผึ้งถ้าสมมุติว่า ร่วมงานแล้วมันไม่เย็นหรือว่าไม่เที่ยงจนเกินไปเพราะดูดิโอ้โหแจ่มมากนะ ก็เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยไปดูบรรยากาศงานบวชในโซนชนบทนะครับที่ผมจะพาทุกคนมาเที่ยวชมครับว่าเป็นยังไงไปดูอาหารการกินนะครับไปร่วมงานเดี๋ยวพาไป ชมบรรยากาศที่นั่นนี่หน่อยเดี๋ยวไปกันต่อ สวยมากเลยครับทะเลหมอกยามเช้าที่อำเภอจอมบึงนะครับ ดูการเดินทางเรานะวันนี้ ผมจะเดินทางเข้าไปในโซนนี้ครับเขาเรียกว่าบ้านเด่นกระต่าย <laughs> ซึ่งอันนี้คือเป็นที่ของ พ่อเนี่ยอยู่ที่นี่เป็นญาติพี่น้องวันนี้จะมางานบวชนะ ก็อันนี้คือเป็นโซนที่ว่าเราจะต้องเลี้ยวเข้าไปจากถนนหลักเส้นตรงไปนี่คือ ไปทางสวนผึ้งนะครับทุกคน โอ้ได้ยินเสียงงานบวชเขาเปิดเพลงกันลั่นเลยเขากำลังแห่ นาคละมั้งวันนี้จะต้องรีบไปบวชพระด้วยทุกคนอุ้ยมีรถมาครับเดี๋ยวขออนุญาตขยับรถก่อนนะครับขวางทางเขานะเราไปร่วมงานบวชกันครับทุกคนเดี๋ยวเจอกัน โอ้โหดูฝนตกมานี่คือบรรยากาศดี อ่ะจริงๆคือเราก็อยู่ในโซนชนบทเนอะสมัยก่อนเนอะเราไม่ต้องไป ค้นหาที่ไหนเลย <laughs> บ้านทางญาติเราทั้งนั้นเลย นี่บ่อปลาของผมเนี่ยไม่ใช่นะของนี่ของลุง
ที่ตัวเองอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลย
นี่บ้านนี้มีงานนะเดี๋ยวเอารถไปจอดที่เราใครเอารถไปจอดที่เราวะแล้วไปเก็บค่าเช่าที่กันไป โอ้กำลังจะแห่ หน้ากันเลยนะครับไปบวชพระที่วัด
นะครับ
เข้ามาในงานแล้วครับเมื่อกี้ญาติๆเรียกเข้ามามาดูกับข้าวในงานก่อนอันนี้
เอาไว้กับพี่อสร ไม่ได้เอาไปไหนนะครับเพราะว่าเก็บไว้
พี่สาวทำนะครับ แกงเนื้อนี่ทำกันเองนะ
ให้งานต่อไป
เขาบอกว่าเมื่อวานนี้มีลำหน้าผมไม่ยอมมา
นะครับจะได้ไปร่วมบุญร่วมกุศลก็ต้องห่อ
นางฟ้านางสวรรค์เต็มเลย
บางที
เนี่ยบ้านลุงเนี่ยดูในงานนะ
ไว้เยอะ ลืมเอาไปช่วย
ญาติๆผมมานี่คือไปใส่ก่อนเลยนะครับ
กระดาษห่อนี่เปื่อย
ใส่อาหารนะก็คือมันจะมีพวกอาหารเป็นบุฟเฟ่เป็นพวกขนมจีนผัดหมี่อะไรเงี้ย
ยุ่ยกันไป นะครับ
เราอยู่ไกลๆก่อนเราแค่มา survey
บทเพลงของราชาเพลงแหล่นะครับคุณครูไวพจน์เพชรสุพรรณ
เดี๋ยวอันนี้ พี่สาวนะ
นะครับยัง
เลี้ยงผมมาตอนน้อยๆนะพี่หนูนะ
อยู่ตลอดเวลา
<laughs> ไอ้ผมเลี้ยงลูกพี่หนูตอนน้อยๆนี่
เมื่อถึงเทศกาลงานบุญงานบวช
พี่หนู
เราก็จะต้องได้ยินเสียงคุณพ่อไวพจน์
ใช่ครับ อันนี้พี่หนูทำอะไรครับเนี่ย
พะแนงหมูค่ะ
ราชาเพลงแหล่
ไปแดงหมูนะ
นี่แม่ครัวใหญ่
บทเพลงไวพจน์ลา
สวัสดีครับ
ยายขาวยายขาว
บวช
ยายข่าวสวัสดีครับ
แล้วก็ คุณขวัญชูเพลง
<laughs> งานเมื่อวานสนุกไหมอ่ะหนูพี่หนู
ไม่ว่าจะเป็นไวพจน์เพชรสุพรรณ
สนุกฝนตก
ครับ ฝนตกนะโอ้
ซึ่ง
ลำหน้ากันแบบ
โห ป๊าดผมจะมาอยู่แล้ว
เป็นราชาเพลงแหล่นั้นท่านได้เสียชีวิตไปแล้ว
เล็กไม่มา จะไปละจะมารับหน้านาคเนี่ยอ๋อ
นะครับก็คงจะสืบทอดเจตนา
เดี๋ยวรับตอนนี้ก็ได้ค่ะ
ครับ
ต่อมากับ
ตอนเช้าเนี่ย
โอเอส
ตอนเช้านะ
ไม่ว่าจะเป็นออสโอเอส
<laughs> ไม่มีแล้วข่าวเราไม่ออกอายเขา
สุพจน์ ชา
<laughs> ขอบคุณครับพี่หนู
เพลงรุ่งสว่าง นะครับ
เข้าไปดูหน่อยเข้าไปดูหน่อย
เตรียมพร้อม นะครับกับบทเพลงนี้ซึ่งท่านคุ้น
อย่าเอาเยอะนะ
เอาอะไรขนมจีนผัดหมี่
หูกันดี พอถึงงานบุญงานบวชใครไม่ได้ยินเสียงไวพจน์เพชรสุพรรณถือว่าเครื่องไฟเครื่องนั้น
อย่า เดี๋ยวจะกิน อย่างอื่นโดบก่อน มาตามหานางเอกบ้านเราจะมีวันนะฟิงเอ้ยเล็ก
ยังไม่เข้าถึง
เอาอะไรอ่ะ
ไม่เข้าทันสถานการณ์ว่าอย่างนั้น
เอาขนมจีนก็ได้ ขนมจีนแต่ก่อนบ้านเราทำขายอยู่
ถือว่าเป็นอมตะนะครับลูกหลานรุ่นหล
อ่ะ ลูกหัลานใครบ้างก็ไม่รู้ครับ
งๆก็รู้จักกันดีว่า
ไกด์แนะนำหน่อยไกด์ เรามาเจอใครบ้างแนะนำหน่อย
ก็เจออา
สวัสดีครับคุณอา
คุณอาน้องพ่อ
คนนี้ที่บอกว่าลาบไม่อร่อยเขาไว้เลย <laughs> ที่กินลาบเลือดร้านเจติส
อันนี้
อันนี้ใครครับ
คุณลุงคุณ
เจ้าภาพเจ้าภาพพี่พ่อพี่พ่อ
ลุงแก พี่ชายพ่อ
สวัสดีครับคุณลุง นี่เจ้าภาพอาน้อย
คุณอา
ครับ คนที่พาไปเก็บเห็ด
น้อยคุณอาได้
นี่คนนี้แล้วที่พาไปจับปลา
นางเอก นางเอก
พระเอกเก่า
ปู อะไรนะ
เอาหลานสาวมาเป็นนางเอกหน่อยดิหลานสาวใครนะลดา
น้องลาดานะอาสยาม
ลดา หลานสาวแท้ๆนะไว้เป็นนางเอกเลยนะ
ลาดาอาสยาม
อาจจะ นะเจอ
เดี๋ยวเช็คคิวก่อน
อันนี้ครับป้าเจียม
อันนี้ป้า
นี่ของผมนี่ผมอาศัยอยู่ตั้งแต่ตอนน้อยๆตอนอยู่ป .5 ป .6
เดียว
โอ
อยู่เด็กๆสมัยเรียนประถม
้ ครับ หลานอันนี้ครับ ป้าเจียมจำได้เนาะ
คิดถึง
คิดถึงอ๋อนี่ไม่ได้เจอกันนานครับครับป้าเจียม
อยู่ตั้งเล็ก
มีอะไรอ่ะอย่าลืมนะ
ครับ
ๆไม่ลืม
อย่าลืมเออจ้ะ
ไม่ลืมครับ นะ
อยู่กับป้าตั้งแต่เล็กๆอ่ะอัน
อย่าลืมนะลูก
ครับ
แน่
เป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรไปอยู่กับตั้งแต่ตอนเป็นเด็กๆนะป .5 ป .6 ผมอยู่ที่จอมครับครับ ไปทักทายแล้วพี่หนู
มาเนี่ย
ทักทายแล้วไปดูแล้ว
ใหญ่
ไปอินเสิร์ตไปแล้วนี่ทีมงานแม่ครัว
ยกโป้เลย
<laughs> นี่หลานคนโตของตระกูลใช่ป่ะ
นี่
เขาไม่กล้าหันหน้าให้กล้องเขาชอบหันหลังให้กล้อง อายุเยอะแต่เขาเห็นหน้าไง <laughs> ดิ้งดองหลาน
พี่คนนั้นที่อยู่ในครัวนี้เป็นพยาบาลวันนี้แปลงร่างมาเป็นแม่ครัว
เป็นแม่ครัว นี่ก็อยู่ด้วยกันเล็กนะ
ฝาก อะไรวะฝากคนติดตามนี่มาแล้วเนี่ยตัวจริงคลิป
สวัสดีครับ อ๋อ
เนี่ย
เนี่ยคนนี้
วันเลย
จริงอ่ะ
จริง
ขอบคุณครับ ครับโอ้ยสอนรู้นะ
คนนี้แหละ แต่
ครับนี่นะครับเป็นคนแม่สอนแล้วครับ ขอบคุณครับ ไม่คนจอมบึงแล้วนะเดี๋ยว
ที่อยู่ข้างมาตาเสิร์ตบอกดิ
ที่อยู่ข้างวัดตาเซิร์นเนี่ยอยู่จะมาปลูกบ้านอยู่อีกหลังเนี่ย กี่คนนะ ไม่ครับไม่แน่กี่คน โอ้โหนี่แซวยี่เสียเลยนะ พี่ปานาอาแซว นี่เดี๋ยวเราจะไปแห่ หน้ากันนะครับขับรถไป ทางนี่สุดๆนะครับ นะ เขาไปตั้งขบวนกันทางเข้าวัดครับนะเดี๋ยวเราเจอกันนะมาดูบรรยากาศงานบวชที่นี่ดีกว่า โคกหนองนา โคกหนองนาธัญญา
เจ้าของโคกหนองนา
นี่ยกนิ้วให้ด้วย
เรือกระจกเรือกระจก
สวัสดีครับเจ้าของโคกหนองนา
สวัสดีค่ะ
ไว้มาเที่ยวนะปิดรั้วแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาเที่ยวโคกหนองนาเชิญเขา
คิดถึง
ดูบอก เดี๋ยวจะมาอะหนู อันนี้ทางเข้าวัดใช่ไหมครับ
ทุกอันหนูก็ไม่ได้
ยังเขาจะไปทางนี้
อ้าว แต่วงคือเอารถไปจอดแล้วก็จะแห่ขบวนหรือว่าไงผมไม่เข้าใจ
ยังอีกนาน
ใช่ต้องตั้งขบวน วันนี้พระเขาติดอีกไอ้นี่หรอ
อ๋อ โหยาวนะเนี่ยดูขบวนยาวมากเลย คนในโซนที่เป็นชนบทเนี่ยก็คือแบบจะมาช่วยงานกันเต็มๆเลยเห็นไหมดูข้างหลัง
วัดชัดใหญ่ไม่ใช่วัดลางบัว วัดชัดใหญ่ วัดชัดใหญ่
เรามีไกด์กิติมศักดิ์ครับเป็นคนท้องถิ่นนะครับ เดี๋ยวอนุก็จะพาไปกินลาบนะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วลาบมาที่นี่ต้องกิน
ลาบ เงินนี่ไหนว่ายี่ติ๊กเขาไปบวชลานเขา
เอารอโถแม่ค้าติดหัวหลานอีก
ก็อนุทำไง นั่น
เดี๋ยวเขามียำหมูที่นี่
ไม่เป็นไรกินข้าวฟรีเมื่อกี้ไปกินบุฟเฟ่ต์นะวันนี้กินอาหารงานบวชก็แล้วกัน อันนี้คือเส้นทางจากบ้านหนองแล้งไปบ้านหนองตับเต่าดูบรรยากาศโอ้โหนกออกไปหากินอ่ะ
เนี่ยบ้านญาติเราเนี่ย
สวยมากเลย ดูเคี้ยวเลย
บ้าน ลูกยายจิ๋ม
ดูบ้าน
เลี้ยงวัวเนี่ยเห็นไหม
ไหนบ้านญาติไหนโอ้นี่สวยเท่านั้นนะโอ้นี่บ้านญาติลูกยายจิมนะ ชื่อยายจิมนะ
เลี้ยงวัว นี่ไอ้ลูกผู้ใหญ่จิ๋ม
เอารู้ใหญ่จริง อันนี้เขาปลูกข้าวไหมอาทำไมยังไม่ปลูกอ่ะ
ยังไม่หวานเลย
ยังไม่ว่านะ
โอ้ยเพิ่งจะ
อ๋อเกี่ยวไปฮะ
ร้อนไป ฝนเพิ่งตกไม่
แต่ก่อนพ่อเขามาเลี้ยงวัวที่นี่เขาพูดให้ฟังอยู่แต่ว่า เราไม่ทันไงเรามาคืออยู่โซนนู้นแล้วตรงซอยนันยา
เราเป็นเด็ก
นะอีกหน่อยเราอาจจะมาเลี้ยงวัวทางนี้ก็ได้
ในบ้านอีกตรงโน้นโน่นบ้านอารมณ์โน้นนันยาอยู่กลุ่มนู้น
มีนันยามีกุ้งนะ ถ้ามาเรียนโรงเรียนแถวนี้คือนามสกุลนี้ไม่ต้องสืบครับ <laughs> ญาติหมดเลยหนองแล้งหนองแล้ง
หนองแรงหนองแรงหนังยาเยอะ
ถ้าไปเจอยายจุกหนูบอก
อ่ะ
ญาติพี่น้องกันทั้งนั้น
ครับ
ไหน
บรรยากาศดีนะโซนนี้ก็ดีนะไม่ไกลสวนพึ่งเลยเนี่ยไปนิดเดียวก็สวนพึ่งมาสัก40 โลก็ได้มั้งขับครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้ว อีกหน่อยมาอยู่ลาดลีนี่คือขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวสวนพึ่งทุกวันอ่ะเดี๋ยวก่อน จะขี่ทะลุพม่าไปนะครับเพราะว่ามีเส้นทางไปชายแดนแล้วก็เขากระโจมเราอยู่
เอานี้อัน นี้เขาเลี้ยง
ว่าจะขี่อยู่เดี๋ยวชวนญาติขี่มี CF เหมือนกันอยู่นะครับชวนไปนอนแคมป์สักคืน2 คืน นะเดี๋ยวใครอยากมาก็กางเต็นท์ที่สวนอาเลยโคกหนองนาเอาเต็นท์ไปกางเลยนะ
ลงอาบน้ำในคลองเนี่ย
อาบน้ำในคลอง
ทุกคน ต้องอาบน้ำไม่คลองได้มีคลองนะน้ำไม่แห้งนะ
ธรรมชาติธรรมชาติ
มันมากลองปิงเกาะ
แต่พวกไอ้ที่นี่พอวันเสาร์อาทิตย์นะ เหมือนจะมีคอนเสิร์ตทางสวนผึ้ง
มีอยู่ครับโอ้สวยมาก
โอ้ยรถเป็นพันๆคันในมอไซค์อ่ะ
มันมีคอนเสิร์ตอยู่เป็นบางเทศกาลเดี๋ยวจะพาน้องฟิงค์เข้ามาดูคอนเสิร์ตหน่อย เอารถมาจอดที่วัดก่อนนะครับทุกคน เพราะว่าเขาจะแห่ขบวนจากบ้านที่เป็นบ้านของพ่อน้องเขาอ่ะแล้วก็มาที่วัดก็ไกลอยู่ก็เลย เอารถมาจอดเสร็จก็ให้ทีมงานที่นี่ครับไปส่งที่ ในขบวนแห่นาคดีกว่านะดูบรรยากาศเขียวๆเลยนี่ อันนี้บ้านอะไรเนี่ยหนุ่มน้อยห้วยน้ำใสป่ะ
กว้างครับทุ่งกว้างทุ่งกว้าง
ทุ่งกว้างบ้านทุ่งกว้าง โอ้ยบรรยากาศดีมาก เกสรขายบิ๊กไบค์นุ่ม จอมบึงนะครับโอ้โหเข้าทางเลย <laughs> แม่เขาบอกว่าให้พี่ตาขี่เดี๋ยวกลัวน้องยกล้อ <laughs> เดี๋ยวไปดักหน้าขบวนเอาไปถึงหน้าขบวนเลยก็ได้จะไม่ต้องเดินไกล
บวนอยู่ข้างในใช่ไหม
โอ้แสดงว่าไกลเว้ย <laughs> มาช่วยงานกี่คืนแล้วหนุ่มน้อย
ทราบคือแล้วครับ
3 คืนแล้วนะโอ้เขากินเขา3 คืนเลยเหรอ ปาด3 คืนเลยนะ คนช่วยงานเยอะด้วย3 คืนเลย อันนี้เรามาดักหน้าขบวนแล้วผมส่งทีมงานนครปฐมไปรับหน้าอยู่นะครับ โอ้โอ้ <laughs> อีก3 กิโลเดี๋ยวเจอกัน ดูสาวจอมบึงก่อน โอ้ โอ้ขอบคุณครับน้องเต้ ญาติๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่ไม่ใช่ใครที่ไหนเลย ดูบรรยากาศ ใครเป็นใครดูเองอ้าว <laughs> เจ้าภาพสวัสดีครับ โอ้ ต้องถ่ายเจ้าภาพหน่อยเดี๋ยวเขาไปให้เข้างาน ครับ แม่นาค
เชิญทุกคนมาสนุกด้วยกันนะคะวันนี้
ครับ ไปโชว์หน่อยสาวนครปฐม ไปเต้นดิ สาวนครปฐม โชว์หนึ่งเพลงเร็ว เอาโทรศัพท์เตรียมเต้นเร็ว101 101เดี๋ยวมารับติ๊บ โชว์ เร็วเร็ว เร็วสิ นี่งานบวชญาติพ่อมึงนะ เออ ดูข้างหลังบ้างดูข้างหลังบ้าง ดูข้างหลังบ้าง พอๆกับบ้านเราไหมพอๆกับนครปฐมไหม เหมือนกันไหม
บ้านเราเป็นรถแห่
ล่ะบ้านผมรถแห่ครับเดี๋ยวงวดหน้างานบวชหลานชายคนเล็กรถแห่ครับ เรียนเชิญก่อนล่วงหน้า อันนี้สาวนครปฐมหรือไอ้ สาวจอมบึงมาเนี่ย อันนี้คนที่ไหนเนี่ยจอมบึงหรือคนที่อื่น ญาติอีกแล้วเหรอ ญาติผมเยอะจังเลย รุ่นเดียวกับผมหรือว่ารุ่นน้องเนี่ย ไม่รู้อะ ฮะ อ้าวไป ญาติเยอะจังอันนี้ทัวร์นี่ พระอาทิตย์กำลังลงเลย คนญาติเยอะจะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคน เป็นการเป็นงานนะครับเดี๋ยวทำตัวสำรวมแล้วก็เข้าวัดเลยนะครับ
โอ้ไม่อู่มาไม่มาแล้วพ่อนาคอ่ะ
เอาเหรอจริงๆต้องให้พี่โอนะ
มา เห็นยืนอยู่นะ
พี่อูนี่ไม่มองเลยเนี่ยไปไหนไม่รู้
เออไปเรียกพ่อนาคมาก่อน พ่อนาคหลายคน
โอ้หมากำลังจะกิน ตอนมา
เข้าวัดแล้ว เจ้าภาพจะเป็นรอง <laughs> ญาติน้องชายพ่ออีก มันมากเดี๋ยวจะต้องไปเต้นแล้วนี่ญาติๆได้เลยนะครับเนี่ยพี่ๆน้องๆมาเลย ผู้กองกล้าเต้นเปล่าแม็กกล้าเต้นเปล่า ลูกชายคนเดียวก็ต้องลำแล้ว ลำดิลูกชายคนเดียวเนี่ย แม็ก ผู้กองไปหาปลาด้วยกันจำได้ไหม ลูกชายบ้านนี้มีคนเดียวนะนางเอกไม่อยากให้ลูกชายเต้นเลยเนี่ย เดี๋ยวเสียภาพลักษณ์ผู้กองใช่ไหม เอาถุงมาเอาถุงมา แต่ผู้ เอาถุงมาถุง ไม่มีมาเลยเว้ย เอาเลย เดี๋ยวได้ลอตเตอรี่อยู่ โอ้ ไปไกลจังวะเนี่ย ป้าจะหยิบทองป้าแทนนะเนี่ย จะหยิบทองแทนแล้วเนี่ย ไปเรียกเขาป้าไปดูหนังหน้าตัวเองเลยอันนี้ดูดิเขาน่าจะเป็นพี่สาวแหละ โอ้ เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้แล้ว โอ้ ได้มา2 เหรียญแล้วได้ลอตเตอรี่มาใบ จัวลง ต้องเอาบนฟ้าครับไม่งั้นไม่ทัน ไม่โดน ถ้าหล่นมานี่ไม่ต้องเก็บครับก็ไม่ทันเด็ก อาจารย์ เฮ้ยเฮ้ย ได้อย่างเดียวเรียกอาโยนให้1 อันครับทุกคน นุ้ยจะโปรยหรือว่าเก็บเนี่ย เก็บอ่ะ ญาติผมนี่เก็บทุกคนเลยนะไม่มีใครโอ้โอ้ เลยเว้ย เลย ครบ3 รอบแล้วครับ ก็ครบแล้วมั้ง3แล้วรอบแรกรอบ2รอบ 3
ไม่ได้นับเลยมัวแต่เก็บตังค์ไม่ครบรอบหรือยัง
นับกันไม่ถูกเลยเขาอยากให้เดินอีกเนี่ย
อาได้เท่าไหร่
ตอนแรกเขาบอก9 รอบ
โอ้
อ๋อป้าจ่ายมาแล้ว
ไป ตอนแรกบอกว่า9 รอบอาบอก
อ๋อ
เขาตั้งไว้9 รอบ
ครับอ๋อ
แค่นี้บอกคุณละอา
ได้เวลามั้งเนี่ย 9:30ครับ
อ่านเหลือ
ครับครับ ส่งนาคเข้าโบสถ์แล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเป็นพิธีการอุปสมบทนะครับ เดี๋ยวผมจะไปรอด้านนอกนะครับ นี่ของน้องเล็กคนเดียวเลยนะวันหลังไอ้ที่ยืนตะกร้า ไหนไหนมาดูอีกหนูๆมาดู กูได้หลายตังค์นะ
สร้างบ้านได้แล้ว
โอ้ยนี่อุ้ยอันนี้มันต้องมีทอง มันจะมีทองไหม
ไม่มี
มี2 บาท
แบงค์พันเปล่าแบงค์พัน
ในชมพูหน่อยดู
นี่ได้ถุงหนึ่งเติ้ลก็ไม่น้อยนะเติ้ลก็ได้เยอะ
เต้น อุ้ย นี่ขนาดไม่ตั้งใจเก็บนะ
ตั้งใจเก็บ
อ๋อแล้วน้องๆที่มาเก็บนี่ขนาดไหน ของลุงมั่งลุงนี่คือไม่ได้ตั้งใจเก็บแต่ลุงมีของดี
ลุงเก็บรอบตัวเลยเหน็บเอวหน้าซ้ายขวา
นี่ยกให้ยกให้
ซ้ายขวาหน้าหลังลุงเหน็บรอบตัวเลยตอนนี้
มันมีทีเด็ดอยู่ไง อาคีลอตเตอรี่มันอยู่ตรงไหนไม่รู้ว่ามีอยู่อันหนึ่งอ่ะเขามีลอตเตอรี่ด้วยอ่ะ
ลอตเตอรี่ใช้แล้วเปล่า
ไม่รู้
เฮ้ย
ได้อยู่อัน
ทำเล่นนะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมา
ทิ้งไม่ได้นะเผื่อฟุกนะ ต้องได้มาทำบุญอีกรอบหนึ่ง ปรากฏว่าลอตเตอรี่หายเฉยเลยอ่ะ
มีลอตเตอรี่อยู่เฮ้ยน่ารักอะเป็นลูกเต่าด้วย
มันต้องมีสิเนี่ยของมันต้องมีเห็นไหมเนี่ยเห็นป่ะ
นี่เดี๋ยวมาลุ้น
แกะดู
ท้าย
แกะเลยดีกว่า
ไม่
น่าจะใช้แล้วเปล่า
ใช้แล้วไม่เป็นไรเราก็เอาสองตัวสามตัวไปแทงได้
เขาคงให้นะ
นาคให้เลข
ถือก่อนถือก่อน
แกะไม่ออกพอแกะขาดคราวนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งก็คือร้องไห้เลย เขาห่อดีมากเลย
นี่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 ลิตเติ้ลได้ลิตเติ้ลได้นี่นี่
ไงเต้นได้อะไรโอ้ได้เป็นพวงนี่เลยอ่ะ
โอ้ยเต้นได้เป็นพวงเลยอ่ะ
มันจะเป็นฝากห้องเหรอ พูดเลยบอก นี่มันเขาให้มาเราไปเก็บมาเนี่ย
ขอให้นาคให้กับมือ
นี่มันพวงมาลัยนะเนี่ยมามานี่มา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 คล้องคอหน่อยแล้วหันหน้าให้กล้องดิ คล้องคอหน่อยคล้องคอหน่อย
วันนี้วางมาดอยู่
เท่มากเท่มาก พอต้มหู ไป ลอตเตอรี่แกะไม่ออก เป็นว่าคือเดี๋ยวรออุปสมบทเสร็จเราก็จะทำบุญนะครับ แล้วเราก็จะได้เดินทาง ไปกันต่อนะครับ ก็ขอบคุณญาติพี่น้องของพ่อมากครับที่ต้อนรับ อย่างอบอุ่นแล้วก็ให้เรามาร่วมงานบุญนะครับรู้สึกว่าญาติผมเยอะมากที่จะรู้วันนี้แหละนะครับ ไปดูร้านค้าก่อน เหลืออะไรมั้งไหมครับเนี่ย พี่ มันไม่ใช่งานวัดนะงานบวชธรรมดานะ คนเยอะใช่ไหม อากี้มาขายเลยครับผมจะเข้ามาซื้อคนเยอะผมเลยไม่เข้ามาเลยเนี่ย
ขายไก่ทอดจ้ะ
ไก่ทอดแล้วก็อะไรน้ำเนาะ
จ้า
หมดเลย
หมดเกลี้ยง
ขายไหมกระทะกระเตาขายไหมครับรถขายไหม บ้านอยู่ไหนครับเนี่ย
ไม่ไกลนี่
ไม่ไกลใช่ไหมครับ ผมไม่เคยมาเส้นนี้นะทุกคนก็เนี่ยคืองานบวชนะครับ กันเองทั้งนั้นเลยเนี่ย ก็
ตลาดนัดอยู่
อ๋อแล้วทำไมถึงคิดมาขายงานบวชคิดว่าคนเยอะหรือไม่ครับเนี่ย
ก็มาขายบ่อย
อ๋อถ้าคือมีงานบวชก็มาขายบ่อยคนจะเยอะแบบนี้นะ แรงคนที่นี่เขารักกันนะ <laughs> เราไม่น่าไปอยู่ไกลเลย อยู่จอมบึงก็ดีไปแล้ว โอเคขอบคุณครับ
แล้วไปอยู่ที่ไหนมา
อยู่แม่ฮ่องสอนครับ ไกลไหม มีแต่คนแซวญาติๆแซวบอกว่าอยู่แต่แม่ฮ่องสอนไม่ยอมกลับบ้าน <laughs> เดี๋ยวเราพระออกมาก่อน <laughs> นะครับ บวชพระเรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ห่มผ้าเหลือง เดี๋ยวเราจะ ถวายปัจจัยแล้วเราก็จะได้ เดินทางไปบ้านเจ้าภาพต่อ พระออกมาแล้วนะครับ มีไหม พระก็ได้ออกมาจากพระอุโบสถนะครับ ระหว่างออกมาก็จะมีญาติๆเนี่ยมาถวายปัจจัย นะครับ ก็ถือว่าเป็นอันแล้วเสร็จได้บวชพระตามประเพณีของ พุทธศาสนานะครับนะเดี๋ยวพระภิกษุสงฆ์ก็จะ เดินทาง กลับไปบ้านเจ้าภาพก่อนจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะได้ ไปร่วมงานนี้หน่อยแล้วเราก็จะออกเดินทางกันต่อ วันนี้กับข้าวน่ากินมากเลย อันนี้น่าจะเป็นต้มยำปลาช่อนนา แล้วก็จะมี
กินหมดก็เก่งเรา
มากินข้าวหน่อย
ผัดหมู
เดี๋ยวเขาเอาใหม่ไง
อันนี้แกงอะไรพี่หนู
พะแนงพะแนง
พะแนงหมู
มานั่งนำกันแล้ว
แกงส้ม
มานั่งนำกันเร็วพี่นุ่มมากินนี่พี่นุ่มกินยัง
แกงส้มผัก
กินไปชิมหวาน
หวาน
ผักหวาน แกงจืด
หวานป่ะ
อันนี้คล้ายๆน้ำตกนะเนี่ย
หมูย่างยำหมูย่างไปติดตามด่านไหมล่ะ
ยำหมูย่างนะครับโอ้น่ากินมาก
ไหนเลยลูกไปติดตามด่านไหมล่ะ
อ้าวกินข้าวก่อน
โอเค
กับข้าวเยอะมาก
เจอกันแล้ว
ครับลูกพี่สวัสดีครับ กินข้าวไหม
มันเล็งอยู่ไม่กล้านะ
มาทักได้ครับ กินข้าวไหม
เดี๋ยวรอเสื้อคอลเลกชันใหม่
เดี๋ยวไปดูให้ ทีมงานเราทีมงานจะมาเอาเสื้อแจกทีมงาน
เกิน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 ดิ ก็พอใหญ่
ก็อยากได้เสื้อเหรอ
ปลาเด็กมันอยู่แต่ว่าไม่ได้เจาะไม่ได้ใจว่าเอามาหรือเปล่า ยำอร่อย
ค้นหา
ต้มยำปลาช่อนทำเอง อันนี้นางเอกทำนะครับอาน้อยเอาหาง
ต้องเว้นวรรค
แกงบ้านๆเลย ไข่ลอยๆ อร่อยมาก กลับกันแล้วนะครับ อันนี้คือของฝากที่เราได้มานะ เวลามาบ้านญาติก็จะได้พวกเนี้ย อันนี้คือกวนเองนะมะม่วงเน้นๆ
มะม่ว ง
ไม่มีผสม
ไม่มีผสมค่ะ
กินไม่ติดฟัน เอ้าชิม
ชุ่มฉ่ำ
ชิมชิมชิมให้ดูหน่อยเป็นพรีเซนเตอร์หน่อย
โอ้โหปลาตูกินมา
จนจะหมดแล้วอ้าว
แชมจ๋าชิมให้ลุงดูหน่อยว่ามันนุ่มขนาดไหน
มาลุงบ้างก็ได้มา
เออ นุ่มมากละมุนเยลลี่เยลลี่
นี่ดู คือที่นี่คือของเด่นนะตอนนั้นมีคนสั่งซื้อแต่ว่าไม่มีขายเขาว่าทำกินเอง
โอ้ขายไม่แพง20 บาท
เออมันก็พูดไปแต่เขาก็สั่งกันอีกเนี่ย
เออ ไม่พอขาย ไปถึงยังไม่แกะออกจากถุงเลย ลุมกันแล้ว
อร่อยมาก
เยลลี่เอาไงเจมเจลลี่
หวาน
ช่ำช่ำไม่ติดฟัน
ไม่ติดฟันนี่แหละอร่อย
หวาน ไม่ผสมมะม่วงล้วน100%ช่ำช่ำนี่กินมาเยอะแล้ว
เดี๋ยวก็ได้ข้าวสารมาอีกหนึ่งลูกอยู่ข้างหลังที่งานนะครับที่งานบวชนะครับพอดีว่าเขามีข้าวสารบอกว่าอยากให้คนนครปฐมเอาไปกินบ้างเพราะที่นี่เขาปลูกกันเอง
<laughs> เขาไอ้นี่ไง เขาเอาที่เราทานเขาก็ให้เป็นธรรมเนียมเป็นอะไร
อ้าว เอาใช้ที่จะปลูกเหรอ
เออ
อ๋อโอเค
เออเขาให้ทุกปี
เหรอ ก็ดีนะ อร่อยดี ตอนแรกว่าจะไปเที่ยวที่ไหนนะ
เขากระโจมไปไหม
ไม่ไปแล้วร้อน
ว้า หมดเวลาแล้ว
กลัวฝนตก
เออพอไปก็ขึ้นไม่ได้อยู่ดีอะ
ตลาดโคกียังไม่เปิด เป็นอันว่าเรากลับดีกว่า นะขอบคุณเรื่องราวการเดินทางนะครับขอบคุณ พี่ตุ๊กน้องเล็กหลาน
ลิตเติ้ลแชมพู
ญาติที่ลาดลี นะครับ
สนุกสนานมากเหนื่อยด้วย
เต้นมันมาก
เพลีย
เดี๋ยวงานบวชหน้ามาใหม่ งานบวชลูกน้องเล็กเขา
โอ้ยังอีก20 ปี
ของเราต้องรถแห่ คือต้องจัดเต็มไงแล้วก็เดินล้อมรถเลย
โอ้ย โอ้โห
นะ
ตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นแบบไหน
ตามนั้นนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับไปแล้วเดินทางกลับวิ่งเส้นทางลัดด้วยไม่วิ่งเส้นทางหลักเราไปเส้นทางที่ไม่มีใครวิ่งไง ไม่งั้นรถติดนะครับเส้นหลักนะอันนี้คือเราวิ่งเส้นแบบทะลุออกด้านในของจังหวัดราชบุรีทะลุนครปฐมเฉพาะคนพื้นที่เท่านั้นครับที่รู้